นะฮะ อันนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศนะครับ ตั้งใจมาเลย นี่ หลังจากเราเสียค่าเข้าตรงนี้นะครับ จะมีนะตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ แล้วก็ จุดเช่าจักรยานนะฮะ ชั่วโมงละ50 บาท ก็จะมีค่าแรกเข้านะฮะ20 บาทนะฮะ แต่ถ้าเราเอาจักรยานมาเอง ขึ้นทางนี้ แล้วก็ เขาบอกว่าช่วงเย็นนะฮะ คนจะเยอะมาก แล้วก็จะเปิด 10 โมง วันธรรมดา เสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้า แต่ถ้าเป็น ช่วงเช้านี่บอกเลยว่าหมอกเยอะมาก อยากให้มาช่วงเช้านะ เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าอันนี้เรามาวันธรรมดา คนก็จะไม่เยอะมาก ช่วงเย็นของทุกวันนะฮะ ตรงนี้ถือเป็นจุดชมวิวที่ สวยครับ เพราะว่าคนจะมา ดูพระอาทิตย์ตกดินกัน และแทบจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของจังหวัดระยองเลย เห็นไหมครับ ร้านคาเฟ่ บนยอดเขา เราจะปั่นขึ้นไป เอ้ย นะฮะ วันนี้ห้ามรถขึ้นนะครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่ไม่ปั่นจักรยานก็จะมีรถของทางที่นี่ฮะ คอยให้บริการ คือ พอเราเข้าจักรยานมาเสร็จก็จะมี จุดต่างๆนะฮะ ป่านกยูง เนินทัดดาว เนินบุปผาสวรรค์นะ อันนี้ คือ ทางขึ้นไปร้านคาเฟ่ อันนี้คือเนินทัดดาวนะต้องขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปร้านคาเฟ่เขาก่อน ทางขึ้น ปั่นขึ้นไปเรื่อยๆ บรรยากาศนะครับ บอกเลยว่า ได้ใจมากฮะ ร้านกาแฟบนยอดเขา นามสวน เย็นเซ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดระยองนะฮะ ข้างบน นี่บรรยากาศข้างบน โหถ้ามาเย็นๆนี่ต้องสวยมากๆแน่ๆเลย อันนี้ มองไปถึง อ่างเก็บน้ำ ประแส หอบนิดนึง อ่อนซ้อมไปหน่อยแต่อยากให้เห็นบรรยากาศฮะบรรยากาศดีมากเลย นี่เรากำลังจะใกล้ถึง ตัวร้านละ เราถ่ายให้เห็นตั้งแต่แรกเลยจะได้ ดูว่าเรา จะเข้ามาจอดรถตรงไหนอะไรยังไงถ้าสมมติจะขับรถมานะฮะ มีทางขึ้น บรรยากาศโดยรอบ มาจะเป็นทางปั่นนะฮะ เลียเขาไปเรื่อยๆ โหบรรยากาศดีจริงๆสวยมากเลย นี่ เราจะถึงตัวร้านละ อีกโค้งเดียว นี่ โอ้โหเป็นร้านกาแฟเล็กๆอยู่บนยอดเขานะฮะ สวยงามมาก อันนี้เป็นทางบันไดทางเดินขึ้น จอดจักรยานแบบ สถานีเย็นเซ อ๋อ อันนี้นะ เคาะระฆัง2 ครั้ง สำหรับเรียกรถหมายถึง ถ้ามีคนมาฮะ สามารถเคาะเรียกได้ถ้าจะลงแล้วนะ เคาะเป็นสัญญาณบ่งบอกไปถึงตรงลานจอดรถ นี่เราปั่นมา เดี๋ยว เอาละ นี่นะ นี่บรรยากาศข้างบนนะครับ สวนเย็นเซ จะมี เป็นตัวร้านหลังน้อยเล็กๆน่ารักมากเลย เดี๋ยวนะฮะ มีบรรยากาศโดยรอบ ร้านเล็กๆอยู่บนยอดเขาอ่ะคือ แม่งเจ๋งว่ะ ชอบแล้วตัดด้วยกับทิวเขาข้างหลัง แล้วก็ สวนข้างล่างนะครับ เป็นร้านบนยอดเขาคือโหแม่ง เจ๋งดีเจ๋งดีสมแล้วที่เป็นแลนด์มาร์ค เขาให้เป็นแลนด์มาร์ค จังหวัดระยองเลยเพิ่งเปิดได้1 เดือนกับอีก8 วันเอ้ย1 เดือนกับอีก10 วันเพราะเปิดวันที่8 พฤศจิกา บรรยากาศข้างบนนะฮะ เอาละ ถึงแล้ว สวัสดีครับ โอ้มาเป็นคนแรกเลยวันนี้
ใช่
<laughs>
วันนี้ตรงนี้ยังเปียกบ่อยังเปียกอยู่ครับ
เมื่อวานฝนตกหนักใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าตกหนักมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าพี่จะนั่งพี่ไปนั่งตรงบาร์นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวขอเดินดูบรรยากาศเลยครับ
อ๋อครับผม
โอ้ยร้านน่ารักมากเล็กกระทัดรัด เมนูอะไรแนะนำบ้างครับเนี่ย มีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับน้อง
ที่ร้านมีเป็น signature กุหลาบ
กุหลาบ บุปผาสวรรค์อะไรพวกนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วอะไรคือปกติชากุหลาบมันทำให้ท้องเสียจริงป่ะ
เออไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ชาค่ะพี่
อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นน้ำไซรัปกุหลาบเป็นน้ำเชื่อมกุหลาบที่เราทำเองใช่
เอาเหรออ๋อได้ทำเองด้วย
ใช่ค่ะ
เมนูไหนทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นไซรัป
อะไรคือ signature
signature ของเรามีทั้งหมด4ตัวค่ะเย็นเซรันจวนสวรรค์แฟนตาซี
อ๋อ พี่เอาบุปผาสวรรค์ดีกว่าลองดู
สวรรค์นี่ไม่ใส่มะนาวนะคะ
ไม่ใส่มะนาว
ใช่
อ่ะต้องปกติต้องใส่ไหมอ่ะ
ปกติแต่ที่ลูกค้าส่วนมากที่มาจะมีก็เย็นเซ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปกติเลยพี่อยากลองดูได้ครับ
สวรรค์นะคะ 70 บาท
โอเคสักครู่นะครับ เอาละเดี๋ยวอันนี้ก็ถ้าสมมติใครมาก็ลองดูนี่ไงมีรถบริการข้างบน ขึ้นมาแล้ว โอเคครับยังไงเดี๋ยวไว้ว่ากัน ให้มาก็ตามนี้เลย อันนี้อยู่อำเภออะไรนะครับ
อำเภอเขาชะเมาค่ะ
อำเภอเขาชะเมาเนาะ โอเคอันนี้ครับ จุดบริการรถ รับส่ง สำหรับ จอดรถด้านล่างนะฮะแล้วก็ขึ้นมาส่งวันนี้ นี่คือเมนูของทางร้าน โอเค
อันนี้เงินทอนก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ